เราไปรับฟังจากพลตรีเจตพัฒน์ศรีวงศ์ผู้บริหารค่ายผู้กำกับลูกเสือก็จะมีกันหลายภาคส่วนภาคใต้ครั้งที่สิบสองนะคะในวันนี้ก็ได้มีผู้ที่จะ
สื่อมวลชนทุกท่านตลอดจนผู้ร่วมพิธีที่
จนภัยเดินทางไกลสิ่งประดิษฐ์กีฬาพื้นบ้านกีฬาสากล
จังหวัดท่านภัครพลตาพิเชษชัยท่านอยากจะมาด้วยตัวเองครับ แต่ว่างาน
และคุณประโยชน์ของกิจการลูกเสือ ในการจัดงานดังกล่าวนะครับ ซึ่งก็จะมีวัตถุประสงค์หลักๆ
คนไทยและคนอาเซียนจะได้มาร่วมเรียนรู้ในฐานกิจกรรม
ทีนี้มาต่อเนื่องกันในเรื่องของโลโก้ของงานชุมนุมลูกเสือค่ะที่มีความหมายอย่างไรบ้างค่ะ
ครับก็ถือเป็นเป็นเดินมั่นยาก็ได้แสดงถึงวิถีชีวิตของชาวภาคใต้ทั้งเราก็ต้องการสื่อสารแล้วก็ต้องการให้พี่น้องซึ่งอยู่ในพื้นที่นั้นยกมาเป็นสัญลักษณ์ของงานระดับนานาชาติประการที่สองอันดามันนะครับครบถ้วนทั้งของทั้งสองฝั่งเลยการเป็นพี่น้องกันของชาวลูกเสือทั่วโลกนี่เป็นภาพรวมที่รวมกันและค่ายที่หกค่ายของจังหวัดสตูลสื่อสารสิ่งต่างๆในงานนี้ได้อย่างชัดเจนครับ เราเป็นตามวัตถุประสงค์นะครับตาม
นี้นะครับเป็นกิจกรรมที่จัดสืบเนื่องกันมาหลายปี ก็เป็นความพร้อมและศักยภาพของลูกเสือในประเทศเพื่อนบ้านนะครับเชิญเข้ามาร่วมในงานชุมนุมครั้งนี้ชุมนุมก็คือบุคลากรทางการลูกเสือลูกเสือเนตรนารีในจังหวัดชายแดนภาคใต้ในพิธีด้วยนะครับ ทราบว่าในการชุมนุมครั้งนี้ก็ได้เกิดความ
ษาจังหวัดชายแดนภาคใต้และในฐานะผู้อำนวยการค่ายลูกเสือ
การ ท่านหัวหน้าส่วนราชการ ท่านผู้บังคับบัญชาลูกเสือลูกเสือ ท่านผู้มีเกียรติ
ภาคส่วนในส่วนนี้เป็นอย่างไรบ้างคะท่าน